สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เอาเจ้าสัววัดกลางบางแก้วมาให้ชมนะครับผม เอามาดูกันเลยครับ นี่นะครับพี่ อันนี้เป็นเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดง เป็นเจ้าสัวห้านะครับ ออกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ พระองค์นี้สวยมากพี่ไม่ผ่านการใช้งานเลยครับเนี่ย สวยสวยเดิมๆนะครับผม มาพร้อมกล่องเลยพี่ ดูกล่องเลยพี่กำมะหยี่ยัง ยังเขียวยังสวยอยู่เลยครับพี่ เจ้าของเก่าเก็บไว้อย่างดีมาก เนี่ยมาดูกันเลยนะครับผมเนี่ย ลงกล้องให้ดูพี่ด้านหน้าเนี่ยสวยมากครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม นี่ครับ พระไม่ผ่านการใช้งานเลยครับผม นี่ครับด้านหน้าประมาณนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังก็จะต่อโค้ด แล้วก็ต่อตัวเลขนะครับผม นะพี่ ต่อโค้ดชัดเจนครับผม นี่ก็เป็นเลขเลข number นะครับผม ห้า ห้าอะไรเนี่ย ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่งแปดห้า จะใช่นะครับผมนี่ครับ ส่วนด้านข้างครับนี่ด้านข้าง สวยมากครับองค์นี้นี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่ เจ้าสัวห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ นี่ครับ รุ่นบูรณะหอสวดมนต์นะครับ เนื้อทองแดงวัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐม ครับพี่ๆท่านใด ชอบหรือหาอยู่นะครับผมผมก็เปิดแบ่งปันนะครับผม องค์นี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม พี่ท่านใดชอบหาอยู่ก็ทักผมมาได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ